อื้อหือ กลับมาในชื่อเบนเทนฮะ อ้าว ออกเกมแล้ว ไปทางซ้ายสองคนนะฮะเมื่อกี้ ดูกล้องก่อนนะฮะ เอ่อ ไม่มีใครเลยเหรอ เฮ้ย เขาอยู่โซนขวากันหมดเลยนะฮะ แอดมินมีสองคน อยู่โซนทางขวามีสองคน โอเค ไม่มีใครมาทางเราเลยฮะ เราตัดไฟก่อนดีกว่านะ โอเคปะ <laughs> มืดสนิท มืดสนิทไปเลย นี่ไง ลาก่อนเพื่อน ปิดประตู มุดท่อ ปึ๊บ ปึ๊บ เย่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 หาเพื่อนก่อน หาเพื่อนก่อน นี่ไง เจอสีเหลืองแล้ว โอเค <laughs> นี่ไง <laughs> สีขาวเป็นคนไปเจอนะฮะ ที่ห้องไฟน่ะ พูดอะไรไม่รู้เรื่อง อ่ะ เรียบร้อย รถไฟโดนโหวตนะฮะ บี ที เอส อ้าว ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เชไปกับสีเหลืองนะฮะ ตัด reactor ตรงทางด้านซ้าย เอ้ยเฮ้ย คาดกันแล้ว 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 อีกนิดนึง ขออีกนิดนึง อีกก้าวหนึ่ง นี่ไง นี่ไง มุดท่อ มุดท่อ ปึ๊บ ไปทางนี้ เปิด โอเค มาแล้วเพื่อน ฉันมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่ไง แตะ <laughs> โอเค สีม่วงเรา ไปด้วยกันดีกว่าเนาะ เจอศพแน่ๆเลยฮะ ใช่ไหมเพื่อน <laughs> สีม่วงเจอ เหลือแต่สีฟ้าแล้วนาย อ่ะ สีฟ้าอ่อนนะครับ <laughs> สีม่วงเชื่อเราสนิทเลยฮะ แง่ <laughs> การฆ่าแบบแนบเนียน นี่ สมกับเป็นเบนเทนจริงๆเลยเว้ย
สกูตเตอร์น้อย <laughs>